ไม่ได้ถ่ายช่องมานานแล้วโควิดนะคะ แล้วก็ไอ้นี่ค่ะ ก็โตเป็นสาวแล้วค่ะ แต่จริงๆพลิงค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไร
นี่คือแบบที่จินตนาการของเด็กเล็กๆคนหนึ่งค่ะ กดไลค์กดแชร์ช่องหนูด้วยนะคะ กดเข้ามาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวไอ้นี่ค่ะ สติกเกอร์ติดแน่นเหนียวทนกันนะคะ แล้วอะไรลืมนะคะนี่จะเป็นกระติกน้ำของหนูค่ะ และหนูก็จะมาติดสติกเกอร์ ป๊าป๊าแกไม่ได้
เอ้ย
ไม่ได้ถ่ายช่องมานานแล้วโควิดนะคะ แล้วก็ไอ้นี่ค่ะ ก็โตเป็นสาวแล้วค่ะ
นี่โตเป็นสาวแล้วค่ะวันนี้จะมาทำกิจกรรมอะไรกับป๊าป๊าคะ
แต่กิจกรรมดีๆค่ะ แล้วก็เรามาติดสติ๊กเกอร์กระติกน้ำกันเลย
อ่ะเรามาเริ่มติดกันดีกว่า
ใช่
กระติกน้ำนี้เป็นกระติกน้ำที่เราสั่งมาจาก
ค่ะ
Shopee นะฮะแล้วก็เป็นสีที่น้องชามเลือกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ แต่จริงๆพลิงค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไร ภาษาไทยสีอะไร
สีชมพู
ภาษาอังกฤษสีอะไร
พลิง
พิงนะฮะ อ่ะตัวแรกเราจะติดเป็นตัวอะไรครับอันนี้
ราชินีโพนี่ค่ะ
เนี่ย
นี่ค่ะติดแล้วใส่เลยค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะ
อีกอันนึงจะเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์อันนี้
หนูชอบการ์ตูนอะไรที่สุดบอกคนดูหน่อยเร็ว
หนูชอบการ์ตูนดิสนีย์ค่ะ
ทำไมถึงชอบคะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าหญิงที่เขา ทำทุกอย่าง แล้วก็เขาเป็นคนดี แล้วก็มีคำสาปร้ายๆ แล้วแม่ทูนหัวก็ช่วยไว้ค่ะ
แล้วหนูจะทำเรื่องไม่ดีไหม หนูจะเป็นเจ้าหญิงใช่ไหม
แล้วหนูก็มีชุดเจ้าหญิงเยอะมากเลย
การ์ตูนก็สอนให้เด็กๆทำความดีด้วยนะครับใช่ไหม เรามาติดกันต่อโพนี้ติดไปแล้วตัวหนึ่งติดอะไรต่อเร็ว
นี่คือแบบที่จินตนาการของเด็กเล็กๆคนหนึ่งค่ะ ที่เด็กเขาแบบไอ้นี่ค่ะ เพื่อสร้างการสร้างสรรค์ให้เด็กมีชีวิตชีวา แล้วก็เด็กจะได้จินตนาการไปว่า เอ๊ะ อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ นี่นะคะให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ติดไปเยอะแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผีเสื้อ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแบบโพนี่ที่เขาลงไปเก็บด้าน อันนี้ก็เจอหน้ากันแล้วก็ยิ้มให้กันแล้วกันค่ะ
เป็นไงบ้างครับผลงาน
ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นเจ้าหญิงแบบโพนี่ที่โพนี่ ทุกอย่างเลยค่ะที่หนูติดไว้ แต่ว่าที่ ขอตัวไปติดเนี่ยเพราะว่า ท่านผู้ชมอาจจะรู้นะคะว่าติดไปเยอะแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่หมดนะคะก็จะหมดแล้วเนี่ย
สงสัยจะต้องโดนไปติดห้องนอนแน่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะสำหรับใครที่ดูอยู่นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชามี่ปีโป้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะไม่ได้ ถ่ายคลิปมานานแล้ว
ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแล้วคลิปที่แล้วคนดูเยอะมากเลยเป็นพันคนเลยชามยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องชามด้วยอันนี้คือผลงานของน้องชามนะฮะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าใครอยากทำบ้างก็ไปซื้อได้ที่รายละเอียดต่างๆนะคะและถ้าทำหล่นเนี่ยแตกนะคะ
อ่ะอย่างนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชามี่ปีโป้ด้วยนะฮะส่งจุ๊บหน่อยเร็ว bye bye ค่ะ
บ๊ายบายค่ะไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแล้วเนาะ
ไป
เดี๋ยวเราไปใส่น้ำกันเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ชามี่ปีโป้กินน้ำกันนะคะบ๊ายบาย